สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม วันนี้หนูบิมก็จะมาลงในอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นเป็นเกือบเดือนนะคะทุกคน เพราะว่าติดเกม Garena Undown ค่ะทุกคนอ่ะตอนนี้หนูบิมก็มาสุ่มแชทโลกนะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ว้าวทุกคนดูสิคะหลังจากอัปเดตมา มีแถบชื่อด้วยล่ะค่ะทุกคน แล้วก็ในเกมแบบว่าสีสันสดใสน่าเล่นมากๆเลยค่ะทุกคน ไปดูกันนะคะว่าหนูบิมอะจะชนะหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเดินเป็นบอทน้อยโดนเขาตุ๋ยเอานะคะ ทุกคน กดไลค์กดใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วย ไปดูกันเลย อันดับแรกคือเราต้องฟาร์มค่ะ เอ๊ะเอ๊ะทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหมคะ ดูสิ เพื่อนเขาขึ้นไปได้ยังไงอะโอ้เขาใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะคะหนูบิมอยากรู้ว่าเขาขึ้นไปได้ยังไงกันน่ะ ทุกคนดูท่านี้สิ สวยไหม ตัดภาพมากำลังวิ่งเข้าวงค่ะ เอ๊ะคน เอ๊ะ นึกว่าเพื่อนตัวเอง สรุปคนอื่นที่วิ่งมาข้างกันค่ะทุกคน <laughs> เป็นการสุ่มแชทโลกครั้งแรกในรอบปีเลยนะคะเนี่ย กดไลค์ให้เขาซะหน่อย กดอีโมทให้เขาด้วย เป็นกำลังใจให้ค่ะ เก่งมากๆ ไม่เป็นไรนะเพื่อนทำดีที่สุดแล้ว ดูสิ ขนาดเราเล่นไม่เก่งเขายังกดต่อทุกคน แชทโลกน่ารักมากๆเลย